สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินกุ้งเผากันนะคะ กุ้ง กุ้งบ้านเราเดี๋ยวนี้จับต้องได้ง่าย เพราะเลี้ยงกันเยอะ ราคาเลยไม่แพง ร้อน กับน้ำจิ้มรสแซ่บของเราค่ะ อืม เด้งสู้ลิ้นสู้ฟันมาก ที่เลือกมามีแต่กุ้งตัวผู้นะคะ กุ้งตัวผู้เนื้อเขาจะแน่น และจะเนื้อเยอะกว่า กุ้งตัวเมีย เพราะกุ้งตัวเมียเขาจะมีไข่ ไข่มันก็จะเบียดเนื้อนะคะ อืม น้ำจิ้มก็แซ่บ อืม ทายไปแกะไปพี่น้องเอ้ย มากินกุ้งนำกันเด้อค่ะ มือดำดำ แต่ให้รสชาติดีค่ะ ให้ได้อารมณ์ <laughs> อืม ฟิน หวานเด้งสู้ลิ้นดีค่ะ คุณภาพมาก อืม ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ แซ่บอีหลี